อันนี้เป็นเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่แคปหน้าจอมาให้ทุกท่านนะได้ชมกันค่ะในภาพตอนนี้นะคะหมอร่างทรงนะก็กำลังใส่ เครื่องประดับอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ปะแป้งนะคะปะแป้ง ให้ ผิวเย็นๆฉ่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะให้สบายรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวนะคะ ผู้ทำคลิปก็พากไปเรื่อยเปื่อยนะเพราะว่าเพิ่งมา งานแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันต้องยอมรับนะ <laughs> ต้องยอมรับตัวเองเลยนะคะว่า ไม่เคยมางานแบบนี้นะอันนี้ก็คือจะเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้เปลี่ยนบรรยากาศคลิปนะแล้วก็เป็นงานที่เป็นวิถีชาวบ้านวิถีประชานะอันนี้น่าจะเป็น ขอที่เอาไว้ควานช้างเอาไว้ใช้นะคะ ที่ไป เขาเรียกว่าอะไรไปสัมผัสผิวของช้างให้รู้สึกกระตุ้นอะไรประมาณนั้นพูดไม่ถูกนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้ก็ครบเครื่องแล้วนะคะที่เป็นอุปกรณ์ที่จะไปคล้องช้างนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนชุมชนที่ โยมเพนอยู่หรือว่าบ้านพะเนียดนะเป็นแหล่งที่อยู่ของช้างนะช้างเยอะมากนะแล้วก็จะมีนายพรานนะทั้งใน พื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่มา คล้องช้างนะเพื่อที่จะเอาไปใช้งานหรือว่าเอาไป ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์แก่ตนนะคะรวมถึงองค์พระนารายณ์นะก็มาคล้องช้างที่บ้านพะเนียดเหมือนกันนะถึงมีชื่อนะคะว่าวัดราชบรรทมนะคะเป็นวัดใหญ่นะที่อยู่ในหมู่บ้านนะอันนี้เป็นวัดเล็กนะหรือว่าเป็นวัดที่ พระคุณเจ้าพระอาจารย์บัวเพิ่งย้ายมาอยู่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสนะก็มีความเจริญไปอย่างรวดเร็วนะรวดเร็วมากเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดภาพมาบางช่วงบางตอนนะ จะได้เปลี่ยนบรรยากาศการรับชมคลิปของช่องนี้นะก็คือช่องของโยมเพนนะคะก็จะมีคลิปหลากหลายให้ชมนะแล้วก็ผู้คนจำนวนหนึ่งนะในหมู่บ้านก็รอคลิปจากโยมเพนนะเพราะว่าตอนที่แต่ละท่านมาร่วมงานก็จะง่วนอยู่กับภารกิจของตัวเองนะคะอย่าง น้องเสื้อลายนะก็คือคุณติ๋วนะก็ไม่มีเวลานะที่จะมาถ่ายรูปเนื่องจากว่าจะต้อง จัดสถานที่ดูแลความเรียบร้อยให้ชาวบ้านนะคะ คุณติ๋วเป็นลูกของ ทายกวัดนะคือนักก้องนะคะนักก้องไม้คด นำภาพแปลกหูแปลกตามาให้ทุกท่านนะได้รับชมกันไปนะโยมเพนก็จะพากไปเรื่อยๆนะก็จะมีหยุดบ้างบางช่วงบางตอนตอนไหนที่พากไม่ออกก็จะให้ชมบรรยากาศ สดๆดิบๆไปเลยนะคะเนื้อหาของคลิปอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะก็คือเป็นคลิปตอนจบนะคะ ตอนนี้นะคะก็ มาที่หน้า ศาลประกำช้างนะอันนี้เอาถาด ที่มี หนังวัวนะคะที่คล้องเอาไว้สำหรับทำคล้องช้างที่ออกมาทำพิธีเมื่อสักครู่นี้เอาเข้าไปเก็บที่เดิมแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาเข้าไปเก็บที่เดิมแล้ว น่าจะเป็นนักกล้องนะคะ นำเข้าไปพร้อมกับหมอร่างทรงนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีผู้คนมาดูนะ ยมเพนก็พยายามจับภาพนะจับภาพให้ทุกท่านได้ดูแบบ ความแปลกนะความแปลกแล้วก็เป็นพิธีการหรือว่าเป็น วิถีประชาวิถีชาวบ้านที่ค่อนข้างที่จะหาดูยากในภาคกลางนะก็คือจังหวัดในภาคกลางส่วนมากก็จะเป็นภาคอีสานใช่ไหมนะคะว่า จังหวัดลพบุรีไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์อะไรประมาณนี้ที่จะมี พิธีการหรือว่าพิธีกรรมนะเกี่ยวกับช้างนะ ขณะพูดไปก็ยัง กระไอนะเพราะว่ายังไม่หายป่วยสักเท่าไหร่นะคะ <coughs> นี้นะคะหมอ ร่างทรงก็นำพวงมาลัยไปใส่ ที่ฐานที่พานนะพาน ที่ใส่อุปกรณ์ของช้างนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่า ยายอะไรนะ ยาย ตาบอดอะไรประมาณนี้นะที่มีชื่ออยู่ ซ้ายขวานะว่ามีความเป็นมายังไงนะต้องถามผู้เฒ่าผู้แก่นะถึงเอาชื่อ ของ 3-4 ท่านนี้มาติดนะที่ หน้าศาลนะข้างๆซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ก็มี อันนี้ก็คือเจ้าภาพนะที่มาแก้บนนะคะเสื้อขาวมาแก้บนอันนี้ก็เป็น ด้านหลังนี้หันหลังให้อันนี้เป็นนักกล้องนะคะนักกล้อง เป็นทายกวัดนะคะ นำภาพให้ชมสดๆเลยนะคะ ไม่มีดนตรีประกอบนะก็อยากจะให้ฟังเสียงดิบๆของบรรยากาศในงานเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเพลนะเป็นช่วงเพลก็คือ 11 โมงเที่ยงนะประมาณเที่ยงนะอันนี้ก็ หมอร่างทรงก็นำอุปกรณ์นะคะมี กล้วยนะแล้วก็มีของที่อยู่ในผ้าขาวม้าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะเพราะว่า ไม่ได้ตามดูตลอดนะก็เดาเอาน่าจะเป็นสัมภาระที่จะไปป่าหรือเปล่านะเป็นของใช้ที่นายพรานจะต้องเอาไปใช้ในป่าหรือเปล่าอันนี้เดานะเดาผู้จัดทำคลิปเดาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเพิ่งมา งานเกี่ยวกับงานแบบนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็จะเก็บภาพมาเล่าสู่กันฟังนะคะดูเพลินๆชมเพลินๆนะชมความแปลกของ พิธีการที่เราค่อนข้างที่จะหาชมยากนะคะตอนนี้ผู้ใหญ่ไกรเดชนะคะที่เป็นเจ้าภาพนะคะนำช้างมาช้างคู่มาถวายที่ศาลนะก็นำสัมภาระไม่ทราบว่าในผ้าขาวม้าเป็นอะไรนะก็อย่างที่บอกเดาเอาน่าจะเป็นสัมภาระที่จะต้องเป็นอาหารหรือว่าเป็นของใช้หรือเปล่าที่จะนายพรานจะต้องเอาไปใช้ในป่านะเพราะว่าอันนี้เป็นการเดานะเดาทั้งสิ้นเลยนะถ้าเกิดว่า ใครดูคลิปนี้แล้วก็มีข้อมูลมากกว่านี้นะก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าข้างในมีอะไรนะในห่อผ้าขาวม้านะคะตอนนี้ถ้าเป็น พิธีทางสงฆ์หรือว่าเป็นพระพุทธรูปถือว่าเป็นพิธีคล้ายๆกับว่าเปิดเนตรอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นพิธีเปิดตานะคะเปิดตาช้างนะช้างคู่นะ ที่ผู้ใหญ่ไกรเดชแล้วก็ คุณนายนะนำมาถวายที่ศาลเนื่องจากว่าได้บนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะแล้วก็ได้สมปรารถนาสิ่งที่ตัวเองต้องการวันนี้ก็จัดงานใหญ่เลยทีเดียวนะก็ มาเก็บภาพนะมาเก็บภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะก็จะมีแม่กล้องมีผู้ช่วยเลนะคะแล้วตอนนี้หมอร่างทรงก็กำลัง เอาตะขอ สะกิดผิวนะสะกิดผิวไม่อยากพูดว่า อะไรรุนแรงนะใช้คำที่มันซอฟที่สุดนะสะกิดผิวของ ช้างนะที่ผู้ใหญ่ไกรเดชแล้วก็คุณนายนำมาถวายที่ศาลนะคะอันนี้เป็นคู่เก่านะเป็นช้างชูงวง เป็นคู่เก่านะคู่นี้ก็คือคนที่มาบนแล้วประสบความสำเร็จหรือสมปรารถนาก็ได้ใหญ่ขึ้นมานะก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะเป็นคู่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะเพราะว่าสถานที่ <coughs> ที่ตั้งศาลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อที่กว้างขวางมากเลยนะคะ กว้างขวางมากนะคะตอนนี้ก็น่าจะ ร่ายรำแล้วนะคะ ก็จะเก็บภาพนะก็ตัดคล้ายๆกับว่าตัดบางช่วงบางตอนเอาไปแปะข้างหน้าคลิปนะให้ทุกท่านได้ดูคลิปจนจบนะคะว่าเนื้อหาท้ายคลิปนั้นน่าดูนะคะน่าดู เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะก็จะเก็บภาพ วิถีประชา <coughs> วิถี ของชาวบ้านพะเนียดซึ่งเป็น พิถี เขาเรียกว่าอะไรเป็น พิธีการเก่าแก่นะเก่าแก่ที่ โยมเพนก็เพิ่งเห็นนะก็ เขาชวนมา ทำบุญเช้านะคะ มีการบอกบุญว่าทำบุญเช้าก็นำกับข้าวมานะแล้วก็ถือกล้องมาด้วยนะถือมือถือแล้วก็ถือไม้กันสั่นมาด้วยก็ทำงานเลยนะทำงานเลยแล้วก็เก็บภาพให้ชาวบ้านนะคะที่มาร่วมงานได้เห็นนะเพราะบางคนก็อยู่มุมนู้นมุมนี้บางทีก็ไม่ได้เห็นตลอดงานนะก็ เก็บภาพ แล้วก็ทำคลิป ให้ทุกท่านได้ชมคลิปแปลกๆบ้างนะคะ ชมแต่คลิปใส่บาตรคงจะเบื่อกันแย่นะ เพราะว่าอย่างว่าเนาะมันเป็นวิถีของโยมเพนที่ทำอะไรก็ทำเป็นแบบนี้ทุกวันนะก็อยากจะเก็บภาพและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเต็นท์นะคะ ภายในเต็นท์ด้านหน้าของศาลประกำช้างนะก็จะมีชาวบ้านมาพอสมควรนะ บางจุดก็ ไปกินโรงทานมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเป็นญาติโยมนะที่อยู่ตลาดโคกสำโรงนำมาเลี้ยงนะคะก็จะเก็บภาพนำภาพในเต็นท์มาให้ทุกท่าน ได้ ชมนะคะนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ